มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ วันนี้ได้รถจากเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สองนะครับทำขบวนมานะครับวันนี้มาแต่วันนะครับวันนี้ แต่ว่าวันนี้แดดไม่ออกนะครับ ตอนนี้สี่โมงครึ่งนะครับตอนนี้ วันนี้ไม่มีแดดนะครับ มาเร็วมากนะครับวันนี้สี่โมงครึ่งนี้ออกบ้านไผ่แล้วครับ คืนนี้มีห้าหนึ่งเก้าด้วยนะครับไม่รู้ห้าหนึ่งเก้ามาไงนะครับมีมีห้าหนึ่งเก้าวิ่งนะครับคืนนี้ ลมพัดแรงนะครับ ไปแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนะครับมาเร็วมากครับวันนี้เห็นออกโคราชมาตั้งแต่บ่ายสองนะครับบ่ายสอง ส่วนห้าสามหกนี่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับขากลับ <laughs>